คุณรู้ไหมครับว่าคนเราเนี่ยนะเวลาที่ทะเลาะกับแฟนนะสิ่งที่คนเราทำผิดพลาดมากที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคือเถียงเถียงนี่ไม่ใช่เถียงแบบไร้สาระนะคือการที่ว่าฉันเถียงเธอเนี่ยเพราะฉันอยากจะเอาเหตุผลของฉันเนี่ยให้เธอรับรู้ว่าฉันคิดยังไงอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกว่าฉันก็มีเหตุผลของฉันเหมือนกันเธอก็ต้องรับรู้ว่าฉันคิดยังไงพอมันเป็นแบบนี้คนเราชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมาคุณว่าเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยและสุดท้ายผลเป็นยังไงครับผลคือทะเลาะกันเรื่องราวบานปลายใหญ่โตและเถียงกันไม่จบด้วยเพราะมันไม่มีใครยอมใครยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับแฟนคุณยกเลิกนัดคุณบอกว่าเอ้ยเธอวันนี้ฉันไปกับเธอไม่ได้นะวันนี้ฉันเหนื่อยมากเลยถ้าเป็นคนที่เอาเหตุผลมางัดกันคุณก็จะบอกว่าเฮ้ยไหนเธอนัดฉันแล้วไงมันจะเหนื่อยอะไรกันก็แค่ไปเที่ยวแฟนคุณก็บอกแต่เธอก็ต้องเข้าใจดิเธอก็เห็นว่าฉันทำงานหนักแค่ไหนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยแล้ววันนี้ก็ต้องไปเที่ยวเดินไปก็เยอะแยะต้องไปตั้งหลายที่กว่าเธอจะกลับก็ดึกฉันนอนน้อยเหนื่อยเอ้าแล้วเธอมานัดฉันแล้วเธอเทแบบเนี้ยเธอไม่เคยให้ความสำคัญกับฉันเลยใช่ไหมแฟนคุณก็เธอก็ต้องเข้าใจฉันหน่อยสิว่าฉันน่ะงานเยอะแล้วเธอไม่เข้าใจฉันเลยหรือไงเนี่ยมันก็จะไปแบบโอ้โหไหลยาวเลยคุณเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเราทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเขามีเหตุผลว่าเขาเหนื่อยงานเยอะคุณมีเหตุผลว่าคุณก็อยากได้ความสำคัญจากแฟนคุณเราทุกคนมีเหตุผลของตัวเองครับและเราเชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเองมากๆว่าเหตุผลของเราถูกต้องที่สุดเพราะฉะนั้นการโต้เถียงกันเนี่ยมันเลยไม่เป็นวิธีที่ work เพราะมันคือการที่เรากำลังหาว่าเธอผิดฉันถูกฉันถูกเธอผิดสิ่งที่ work ครับกับการโต้เถียงและจะทำให้คุณเนี่ยนะชนะการโต้เถียงได้ง่ายมากๆคือคุณต้องใช้คำถามนำเพื่อให้เขาได้คำตอบของตัวเขาเองยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์เดิมเลยแฟนคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้ขอยกเลิกนัดนะฉันเหนื่อยมากเลยทำงานเยอะคุณก็บอกว่าเฮ้ยฉันเข้าใจเลยว่าเธอเหนื่อยช่วงนี้ฉันเห็นเธอทำงานกลับดึกทุกวันแต่ทำไมเธอถึงคิดว่าวันนี้เราไปเที่ยวกันแล้วมันจะต้องเหนื่อยล่ะแฟนคุณก็ไม่รู้สิฉันคิดว่าเราน่าจะต้องไปกันหลายๆที่มั้งแล้วฉันคิดว่าแบบเราน่าจะกลับกันดึกอะฉันก็เลยคิดว่าฉันอยากพักผ่อนคุณก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบที่เธอพูดมาฉันว่าก็คงเหนื่อยแหละเพราะเป็นฉันถ้าฉันทำงานแบบเธอเนี่ยฉันก็คงจะรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแล้วเธอคิดว่าแบบไหนล่ะที่เธอไปแล้วมันไม่เหนื่อยล่ะแล้วเราได้เจอกันด้วย ฉันว่าเริ่มจากไปนั่งคาเฟ่กินกาแฟชิลๆกันดีไหมฉันว่ามันน่าจะผ่อนคลายดี เห็นด้วยนะฉันว่าแบบนั้นมันก็ดีเหมือนกันคุณเห็นไหมว่าบทสนทนามันจบลงด้วยดีโดยที่ไม่ต้องมีการโต้เถียงกันเลยแล้วคุณก็ได้เจอแฟนอย่างที่คุณต้องการคำถามครับมันเป็นตัวที่ทำให้เขาได้บอกตัวเองว่าไอความคิดที่ออกไปเดทแล้วมันเหนื่อยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอย่างที่เราคิดตั้งแต่แรกนี่หว่าคุณไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่าเขาต้องไปทำอะไรถึงไม่เหนื่อยแต่เขาเป็นคนให้คำตอบเองว่าเขาต้องทำอะไรเขาถึงจะไม่เหนื่อยและคุณก็ได้เจอเขาด้วยซึ่งคุณจะชนะการโต้เถียงได้เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย3สิ่งนี้ครับคุณต้องท่องให้ขึ้นใจ1คือคุณต้องใช้คำถามให้เป็นถึงแม้คุณจะรู้สึกขัดนะการที่คุณเนี่ยต้องระงับอารมณ์และถามกลับไปเนี่ยแต่คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าการใช้เหตุผลงัดไปสู้กับเขาว่าทำไมเธอถึงควรมาเจอฉันมันก็เหนื่อยเหมือนกันและมันก็ไม่ส่งผลดีด้วยทำไมการใช้คำถามมันถึง work เพราะว่าการใช้คำถามเนี่ยครับมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณอยากเข้าใจมุมมองเขา ว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนกับการทำงานมา และคุณก็พร้อมที่จะรับฟังเขากับสิ่งที่เขากำลังจะอธิบาย และแน่นอนว่าคนเราทะเลาะกันนะครับมันมีอีโก้ฉันอยากเอาชนะ แต่การที่อีกฝ่ายหนึ่งฟังเรา มันทำให้อีโก้เนี่ยลดลง และ empathy ก็คือการรับฟังเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วย จากการที่เราแค่ตั้งคำถาม และรับฟังในสิ่งที่เขาพูดแค่นั้นเองครับ มันอาจจะดูไม่ง่ายในตอนทำจริงๆ แต่มันเป็นสิ่งที่ฝึกฝนและทำได้ครับ ถ้าหากว่าคุณฝึกฝนไปนานพอ มันก็จะง่ายขึ้นเอง และสิ่งที่2ครับคือคุณต้องใจเย็นครับ นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าหากว่าคุณไม่ใจเย็น คุณก็จะไม่มีสติกับการที่คุณจะมานั่งตั้งคำถาม และบทสนทนามันก็จะไม่ได้เป็นในรูปแบบที่ฉันตั้งใจรับฟังเธอ คนที่ใจร้อนนะครับ มันคือคนที่หงุดหงิดกับการที่ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจฉัน การที่คุณใจเย็นมันเป็นตัวบ่งบอกครับว่าฉันพร้อมจะรับฟังเธอนะ เธออธิบายมาได้เลย และฉันก็จะพยายามปรับความเข้าใจของฉันไปตามเธอ สิ่งนี้ครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับการที่มันจะไม่ทำให้สถานการณ์ต่างๆ มันแย่ลง แต่มันจะทำให้สถานการณ์มันคงที่หรือไม่ก็ดีขึ้นครับ จากการที่คุณแค่ใจเย็น และข้อที่3ครับคือคุณต้องมีความสม่ำเสมอครับ ความสม่ำเสมอที่นี้หมายความว่าคุณต้องมีความสม่ำเสมอกับการที่คุณต้องรักษาข้อที่ 1 ก็คือการตั้งคำถาม และข้อที่ 2 คือความใจเย็นครับ แน่นอนครับว่าไอ้บทสนทนาเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยมันสั้นมากและมันก็จบไวมากครับ มันอาจจะเห็นภาพได้ไม่ชัดเจนเท่ากับตอนที่คุณทะเลาะกับแฟนคุณจริงๆ เพราะการทะเลาะกันจริงๆอะครับมันต้องใช้เวลายาวนาน และมันต้องใช้คำถามมากมาย เพื่อที่จะเข้าใจรับฟังว่าเหตุผลของเธอเป็นยังไงแล้วเธอพร้อมจะฟังเหตุผลของฉันไหมต่างๆ นานา สิ่งเหล่านี้ครับมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอครับในการใจเย็นและตั้งคำถามไปเรื่อยๆคุณถึงจะเป็นผู้ชนะในการโต้แย้งครับคำว่าชนะในที่นี้ครับมันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นฝ่ายถูก คุณเป็นฝ่ายผิด หรือคุณเป็นฝ่ายถูกเขาเป็นฝ่ายผิดนะแต่มันหมายความว่าบทสนทนามันจบลงด้วยความเข้าใจ และมันไม่สร้างบาดแผลให้ในความสัมพันธ์ นี่คือคำว่าชนะในแบบของการโต้เถียงครับของความสัมพันธ์ เพราะมันจะทำให้ระยะยาวในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีแต่ความสุข มีแต่ความเข้าใจ มันจะไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าหากว่าคุณและแฟนของคุณต้องทะเลาะกันไปทุกเรื่อง และไม่เคยเข้าใจกันเลยสักเรื่อง สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่ก็จะแพ้ในความสัมพันธ์อยู่ดี เพราะฉะนั้นครับฝึกไว้ครับสิ่งเหล่านี้มันส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับแฟนเราเพื่อนเราพ่อแม่เรา ถ้าคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้แฟนคุณ อยากให้คนที่คุณรักเขาใช้วิธีนี้ร่วมกันกับคุณแท็กให้เขาดู หรือว่าแชร์คลิปนี้ไปให้เขาเห็นครับผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ และคนที่คุณรักแน่นอนครับถ้าหากว่าใครสนใจปรึกษากับผมแบบส่วนตัว หรือว่าสนใจคอร์สออนไลน์คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ผม Chong Charis ครับ